วันนี้ก็พาทุกท่านนะคะ มาที่อุทยานบุญนิยมค่ะ มาอยู่ที่บริเวณหน้าร้านของอาหารพิเศษนะคะ มาพบกับคุณแม่แนะนำตัวนิดนึงเผื่อยังมีใครไม่รู้จัก
แม่บุญชูค่ะ แม่บุญชูฟักเกตค่ะ <chuckles>
แอบกระซิบนิดนึงนะคะ แม่บุญชูนี่เป็นโยมแม่ของท่านสมณะถักบุญอาจิตตปุญโญนะคะค่ะ
ค่ะ <chuckles>
โยมแม่คุณแม่บุญชูคะคุณแม่ รับประทานอาหารเจตั้งแต่เมื่อไหร่คะแล้วกี่ปีมาแล้วเนาะ
1 ตุลา 42ค่ะ
โอ้จำแม่นเลย
จ้ะ
1 ตุลา 42
เข้าวัดกันแล้วก็กินมาก่อนแต่ว่ายังไม่ได้เข้าวัดค่ะ แล้วก็ตัดสินใจเลย ขายบ้านขายช่องแล้วก็ เข้าวัดเลยค่ะ
เข้าวัดเลยแล้วก็ ทุกคนในบ้านมีทั้งครอบครัวและทั้งพ่อบ้านนะคะแล้วก็ลูกอีก2ใช่ไหมคะ
จ้ะ
กินหมดเลยกินเจหมดเลยคุณแม่ทำยังไงอ่ะคุณแม่ปฏิวัติบ้านได้ยังไงที่มาให้กินเจได้ทั้งหมดเลยอ่ะ
จ้ะ ท่านถักบุญค่ะ
ค่ะท่านถักบุญทำอะไรคะแม่
ท่านถักบุญ
กระซิบหน่อย
ท่านถักบุญมาเป็นคนแรกเลยแล้วเราก็ตามกันมาค่ะ แม่ตามเป็นคนที่สองแล้วพ่อที่สามบอยที่สี่ค่ะมากันหมดเลยจ้ะ <laughs>
ต้องบอกว่าคุณแม่บุญชูนะคะก็ถือว่าเหมือนเป็นบรรพชนที่ราชธานีอโศกค่ะช่วงนี้ก็ออกไปพาคุณพ่อไปรักษาตัวนะคะแต่ว่าถ้ามีงานมีการอะไรเงี้ยค่ะคุณแม่ก็จะมาเป็นจิตอาสาโดยเฉพาะที่งานเจนะคะจะเห็นคุณแม่บุญชูอยู่ที่แผนกนี้ประจำน่าจะอยู่เกิน20 ปีแล้วนะคะแม่
จ้ะ <chuckles>
อยู่ตรงแผนกอาหารพิเศษนี่แหละค่ะคุณแม่เห็นพัฒนาการของลูกค้าที่จังหวัดอุบลยังไงบ้างคะว่ามันมีน้อยหรือว่ามีมากขึ้นอย่างไรคะ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกแทบจะทุกปีเลยจ้ะที่แม่มาตลอดแล้วแม่ก็เห็นเขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ไม่รู้เป็นยังไงเมืองอุบลนะเขาใจบุญยังไงก็ไม่รู้มากินกันเยอะมากัน แม่เห็นแล้วแม่ก็ชื่นใจคนอุบลเข้ามากินร้านเรากันนะจ๊ะ ค่ะ
ในส่วนตัวของแม่ค่ะการที่เราไม่เอาเนื้อสัตว์อะมาต่อชีวิตเราไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยแม่ว่ามีอานิสงส์อย่างไรบ้างคะโดยส่วนตัวแล้วก็กับครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
มีมากเลยค่ะ เมื่อก่อนนี้แม่เป็นคนใจร้อนนะคะ ทีนี้ พอแม่มากินมังสวิรัติแล้วแม่ก็ เย็นลงจ้ะแล้วก็สงบ ค่ะ สงบเบิกบานไม่งอนอย่างเมื่อก่อนจ้ะ
ไม่ขี้งอนละ
<laughs> ก็มีความสุขกันค่ะ ค่ะ มีความสุขกันอยู่ในครอบครัวแล้วก็ หลวงปู่สอนให้เบิกบานอย่า อย่าเป็นคน ใจคับแคบมีอะไรข้างเคียง แบ่งกันได้ก็แบ่งกันคนข้างเคียงที่แม่อยู่ด้วยกับเขาอะค่ะ เขาคนข้างนอกเขาเห็นเรากินผักเขาก็เอาผักมาให้เรากันจ้ะ ลูกยายครับเมื่อก่อนนี้ยายยังไม่ตาย ยายก็เป็นคนเอาของมาให้เรา มันจะมีพวกหน่อไม้ แล้วยายก็ฝากเข้าวัดนะคะเข้าในบ้านลาดอะจ้ะ แล้วเราก็มีเต้าหู้เราก็เอามาให้ยายค่ะ เขานับถือคริสต์อะจ้ะ ค่ะ
ก็ถือว่าที่ตอนนี้ที่คุณแม่อยู่ก็มีการเอื้อเฟื้อกันเนาะโดยที่ไม่มีเงินมาเกี่ยวข้องเลย
ไม่
อย่างคุณแม่บุญชูนะคะตอนที่อยู่ราชธานีอโศกก็ทำฐานสมุนไพรนะคะทำงานฟรีไม่มีเงินเดือนมาตลอดแม่คิดว่าการมาเป็นจิตอาสานะคะเราทำงาน0 บาทเลยถามว่าเหนื่อยไหม
มันก็เหนื่อยค่ะเพราะว่าเรายืนตลอดแต่เราก็เบิกบานค่ะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ทำให้แม่มีแต่ความสุขอะค่ะ แม่ไม่คิดว่าแม่ อายุขนาดนี้แล้วแม่จะมายืนอยู่ตรงนี้ได้อะจ้ะ พอแม่คิดถึงหลวงปู่สอนเราให้มีใจเบิกบานอะไรมันก็มีพลังจ้ะ พลังอะไรก็ไม่รู้ที่จะทำให้แม่เนี่ย แข็งแรงขึ้นค่ะแข้งขาเนี่ยค่ะ ตอนที่เราจะมาที่อุทยานแม่ก็ทาพิมเสนน้ำมันเหลืองจ้ะ มันช่วยได้จ้ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
แม่77 78แล้วจ้ะ
มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
มีจ้ะโรคหัวใจจ้ะ รักษาที่โรงพยาบาลวารินจ้ะ ค่ะ
ตอนนี้กำลังดูแลสุขภาพอยู่แต่ก็มาช่วยงานทุกวันนะคะช่วงนี้
มาทุกวันค่ะ
แล้วกลับไปไม่ป่วยอะไรเหรอคะแม่
ไม่ป่วยค่ะ
อ้าว
มันต้องรีบโกยบุญ
ทำงานเยอะๆไม่ป่วย
มันต้องรีบโกยบุญจ้ะ โกยบุญแบบเราไม่เครียดอะค่ะ ไม่ต้องให้มันเครียดเราได้แค่ไหนเอาแค่นั้นจ้ะ เราจะได้มีความสุขอะจ้ะ พอเราไม่เครียดแล้วเราก็ไม่เหนื่อยอะจ้ะ
สิ่งที่พ่อครูนะคะพ่อท่านบอกนะคะในเรื่องของประกาศบุญญาวุฒิหมายเลขหนึ่งก็คืออาหารมังสวิรัติแม่คิดว่ามันมีความสำคัญกับโลกใบนี้ยังไงบ้างคะแม่
ความสำคัญคือเราไม่ต้องไปเอาชีวิตคนอื่นนะจ๊ะเราไม่ต้องไปเอาชีวิตของสัตว์นะจ๊ะเราก็กินของเรานี่แหละมันมีอะไรเราก็กินกันไปอย่างเงี้ยจ้ะ มีเต้าหู้ก็กินเต้าหู้มีเห็ดก็กินเห็ดตามที่มันมีจ้ะ เราไม่ต้อ
จะไปกินเนื้อสัตว์กันเนาะ
งไปกินจ้ะกินอย่างนี้แหละ
อยู่ได้แม่อยู่ไม่แม่กินมา20-30
ที่
ปีสบาย
1 ตุลา 42เลยค่ะมันกินก่อนแต่ว่าแม่ยังไม่ได้เข้าวัดนะจ๊ะ ค่ะพอพ่อนิทัศน์ออกจากปูนซีเมนต์ วันที่1 ตุลา 42มากันเลยจ้ะ ไม่ต้องอะไรอาวรณ์บ้านช่อง
ก็
มากันเลย
ที่นี่นะคะก็ต้องมาพิสูจน์นะคะ คุณแม่บุญชูมาพิสูจน์ด้วยตนเองเลย เป็นนักมังสวิรัตินักกินอาหารเจมา 20-30 ปีแล้ว แต่ก็ยังสามารถที่จะมาทำงาน เรียกว่าเป็นจิตอาสาทำงานฟรีไม่มีรายได้ แต่ว่ามีความเบิกบานร่าเริงอยู่เสมอ หน้าตาใสกิ้งเลยเห็นไหมคะ <laughs> ไม่เหมือนคนอายุ 78 เลยค่ะ ขอบคุณแม่บุญชูมากค่ะ
ขอบคุณอาอีทอาเจม
ค่ะ ยิ้มยิ้มขึ้นหน่อย